เคยสงสัยบ่ครับว่าเป็นหยังเวลาเราฉีดยาไปได้มื้อสองมื้อแมงคือกลับมามีคือเก่า เพราะว่าหลายๆ ครั้งเรามองข้ามหญ้าที่อยู่ในแปลงพริกเนาะครับ โดยเฉพาะหญ้าใบกว้าง แฮ่งบางคนที่เดินยาแต่ตัวเก่าจักเทื่อสองเทื่อหรือสามเทื่อไปจั่งซี้ เดินแต่ยาตัวเก่าไป สุดท้ายแมงมันก็เริ่มดื้อยาเนาะครับ เวลาฉีดยาไป มันก็ลงมาอยู่ใต้หญ้าใบกว้างเฮานี่แหละครับ ให้เราสังเกตเบิ่งเวลาเฮานำต้นพริก เวลาฉีดยาไปนำต้นพริกบ่มี แต่เวลาเฮาเคาะนำต้นหญ้าน่ะ ใบกว้างน่ะ จะมีแมงอยู่คือเก่าครับ ลองเคาะเบิ่ง ซึ่งยาฆ่าหญ้าที่ใช้ในแปลงพริกนี่มีอยู่สามกลุ่มเนาะครับ กลุ่มแรกคือใบแคบ ซึ่งมันแน่นอนล่ะครับ มันกำจัดได้แค่ใบแคบ ใบกว้างมันยังเหลืออยู่เนาะครับ มันเหมาะสำหรับที่ว่าแปลงใดหญ้าใบแคบมันหลายๆ เนาะครับ แล้วกลุ่มที่สองนี่คือเป็นกลุ่มกึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมเนาะครับ ซึ่งตัวนี้ราคามันก็บ่แพงปานใดเนาะครับ ซึ่งมันเหมาะสำหรับแปลงใดที่แมงมันบ่หลาย หนึ่ง แล้วก็สอง ใบแคบใบกว้างมันไล่ๆ กันเนาะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาในการเคลียร์อยู่ประมาณ 2 ถึง 3 มื้อ มันแฮ่งจะเริ่มตายเนาะครับ ซึ่งเราต้องวางยาประมาณสองรอบเนาะครับ หญ้ามันแฮ่งสิตายหมดแล้ว เราจึงเคลียร์แมงออกได้ ซึ่งข้อเสียของไอ้ตัวกึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมคือว่าหนึ่งแหละครับ คือว่ามันจะเฮ็ดให้พริกเราชะงักได้นะครับ ในกรณีที่ว่าดินเปียก หนึ่งกับสอง พริกต้นน้อยๆ เนาะครับ ซึ่งเราสังเกตได้ง่ายคือว่าหลังจากที่เราฉีดไปแล้วยอดมันสีเหลืองๆ คล้ายๆ อาการไล่ลงเนาะครับ ซึ่งมันจะเกิดจากผลข้างเคียงของยาตัวกึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมเนาะครับ แล้วก็ตัวที่สามคือว่าเป็นแบบเผาไหม้เนาะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเคลียร์หญ้าได้ทันเวลาเนาะครับ ก็คือว่าถ้าหากเราฉีดมื้อนี้ บ่ายๆ มามันก็เริ่มเหลือง มื้อต่อไปมันก็เริ่มแปลนเนาะครับ ซึ่งมันไล่แมงขึ้นมาจากต้นพริกเฮา มันเหมาะสำหรับที่ว่าในกรณีที่แมงในแปลงพริกมันหลายๆ เนาะครับ ซึ่งผลข้างเคียงของตัวเผาไหม้นี่มันก็แทบจะบ่มีเนาะครับ เพียงแต่ว่าราคามันจะสูงกว่าตัวกึ่งเผาไหม้กับกึ่งดูดซึมเนาะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแปลงในการวางแผนบริหารจัดการเรื่องหญ้าในแปลงพริกเฮาเนาะครับ